ตอนนี้กิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะคะลูกค้าจากปกติหนึ่งร้อยสามสิบเก้านะคะแต่ขออนุญาตลดขั้นตอนการขายนะคะเหลือแค่ เลือกลูกสวยๆชอบลูกไหนเลือกลูกนั้นนะคะลูกค้า ได้ไปมีปัญหาเจอเน่าเจอเสียเจออ่อนทางร้านเคลมฟรีทุกกรณีนะคะลูกค้าไม่ต้องเอาทุเรียนกลับมาให้เราขอแค่รูปแค่วิดีโอนะคะกินไม่ได้ทานไม่ได้แจ้งเคลมเราได้เลยนะคะลูกค้าแจ้งเคลมผ่านช่องทางแชทของเพจเรานะคะ ลูกค้ากดติดตามเพจกดถูกใจเพจไว้ด้วยนะคะ เคลมให้ถูกเพจเด้อ เอ่อเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เพจทางร้านนะคะชื่อเพจทุเรียนหมอนทองน้อง พี อาร์ นะคะ ชื่อเพจทุเรียนหมอนทองน้อง พี อาร์ ผู้ติดตาม แปดแสนสอง นะคะจะมีผู้หญิงนะคะใส่ชุดสีขาวนะคะยืนถือทุเรียนแค่แว่อยู่นะคะ
คุณผู้ชมครับ ทุเรียนนะครับคุณผู้ชม อืม โอ้โหคนเยอะมากนะครับคุณผู้ชม พิกัดหน้าศาลาว่าการจังหวัดสมุทรปราการนะครับคุณผู้ชม ขายไปจนกว่าจะหมดนะครับวันนี้สิบวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดนะครับคุณผู้ชมรีบๆมานะ โอ้ โอ้โหคุณผู้ชม เปิดเข้าไปหน่อย ปึ๊บ นี่นะครับ เรียนสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับคุณผู้ชม อืม ตอนนี้ สิบหกนาฬิกายี่สิบสองนาทีนะครับของวันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบเจ็ดมิถุนายนนะครับเจ๊เขาบอกว่าขายไปจนกว่าจะหมดนะครับที่นี่โลละ ล้อตรงนี้โลละร้อยสามเก้านะครับคุณผู้ชม โลร้อยสามเก้านะครับ คนเยอะมากนะครับ อ๋อร้อยยี่สิบเก้าเหรอ
ครับผมเปลี่ยนราคาพี่
เอาเป็นราคาเหรออ๋อร้อยยี่สิบเก้านะครับจากร้อยสามเก้าเป็นร้อยยี่สิบเก้า <laughs> นี่นะครับผู้ชมนะ ขายขายไปถึงกี่โมงกับพี่ เพิ่งมานะ มามากี่กี่วันนะพี่ วันเดียวเหรอ วันเดียวนะ แล้วแล้วขอขอพรุ่งนี้ด้วยเหรอ บางปูเหรออ๋อ ทุเรียนที่ไหนเนี่ยพี่ จันนะครับคุณผู้ชมนะ ร้อยยี่สิบเก้านะครับคุณผู้ชมนะโอ้โหมากลูกใหญ่ๆนะครับคุณผู้ชม ลูกใหญ่ๆนะ ตรงนี้ลูกละเก้าสิบเก้า
เลือกได้ครับเลือกได้หมดเลยครับ ใช่ ใช่ครับเพราะว่าถ้าเลือกมันจะนานแล้วมันเขาจะฆ่ากันตายแล้วพี่
เก้าลูกละเก้าสิบเก้าใช่ไหมเฮีย
ไม่แน่ใจว่าจะอยู่ตรงนี้ไหมนะครับพี่นะเพราะว่าตรงเนี้ยเขาร้องเรียนมาว่ารถติด แล้วจอดรถไม่เป็นระเบียบด้วยอย่างเงี้ย
เก้าสิบเก้าบาทนะครับคุณผู้ชม
ใช่ครับพี่ ไม่ต่อแถวนะพี่นะถ้าต่อแถวแป๊บเดียวนะพี่
ไปขายที่ไหนบ้างนี่เฮีย
ครับ
ไปขายที่ไหนบ้าง
อ่าวัน นี้มาขายที่สมุทรปราการเมื่อวานขายอยู่ที่บางแสนพัทยาครับพี่
โอ้โหมามากี่วันที่นี่
ครับ มาที่นี่มาประมาณจะประมาณสามวันอีเวนต์สามวันครับ
สามวันเหรอที่นี่ที่นี่นะเฉพาะที่นี่นะ
ครับ ตรงนี้หนึ่งวันบางปูหนึ่งวันแล้วก็อีกที่สุดท้ายนี้ยังไม่ได้ว่าจะอยู่ที่ไหนนะพี่ครับ
อ่า อ๋อ ไปขายขายขายไปจนกว่าจะกี่โมงไงไปไปถึงกี่โมงอ่ะ
อ่าจนกว่าทุเรียนนะ
จะหมดนะ
จะหมด
เอาเอามากี่ตันพี่
วันนี้เอามายี่สิบตันครับ ครับผม
ยี่สิบตัน
ครับยี่สิบตัน
โอ้นี่นะครับคุณผู้ชมนะยี่สิบตันนะ
ผมใส่ถุงให้ลูกค้าเลือกชอบถุงไหนเลือกถุงนั้นเลยนะพี่นะทุเรียนเป็นลูกชอบลูกไหนเลือกลูกนั้นทางเราจะลดให้นะพี่นะจากโลละร้อยสามสิบเก้าเหลือโลร้อยยี่สิบเก้านะพี่นะ
อ๋อ
เพื่อความรวดเร็วของลูกค้าลูกค้าต่อแถวยาวมากแล้วลูกค้าจะฆ่ากันตายแล้วพี่ ขอความรวดเร็วหน่อยนะพี่นะ
เอาเห็นเห็นบอกลูกละห้าสิบมีไม่มีเหรอ
ลูกละห้าสิบเอาเอาเอาลงมาประมาณสองตันแล้วหมดแป๊บเดียวพี่
สองตัน
ใช่ครับแป๊บเดียว
ปอด โอ้โห
แป๊บเดียว
อ๋อก็ดีก็นี่นี่เหลือลูกยี่สิบเก้า
ใช่ครับ คือทีนี้ทุเรียนลูกละสิบก็มีแต่ว่ามันยังไม่ลง
อ๋อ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 
เพราะทีนี้เราจะเร่งคัดเป็นล็อตก่อนล็อตนี้เอาให้หมดก่อนแล้วค่อยลงล็อตใหม่มาอย่างเงี้ยพี่
อืม
ครับพี่
อืมโอ้สุดยอดเลยครับ คุณผู้ชมครับรีบมานะ ยังทันนะครับทุเรียนเหลือเยอะมากเลยนะครับ
ลูกละเก้าเก้าจะใส่เป็นถุงให้ลูกค้าเลือกใส่ถุงเลยนะพี่นะ
เก้าสิบเก้าบาท
สุดยอดเลย
ใช่ครับลูกเก้าเก้า
เอาเอากี่ลูกเอาเอาเอากี่ลูกพี่
ลูกละโหหมดตรงไหนเนี่ย
ไว้เอาสามลูก
โอ้สุดยอดเลย
ทุเรียนเราจะลงให้เรื่อยๆนะพี่นะ ชอบลูกไหนเลือกลูกนั้นได้เลยครับผม
รีบ
เอาด่วนๆเลยพี่
หอมมากเลย รีบๆมานะคุณผู้ชมคนเยอะมากนะครับ ที่เอ่อ สมุทรปราการนะครับที่ศาลาว่าการสมุทรปราการนะครับคุณผู้ชม
ฮะ
ดูครับดูคนนะครับ เยอะมากเลยครับนี่คุณผู้ชมนี่ บนรถก็เพียบเลยนะครับ อุ้ย โอ้โหขอบคุณครับคุณผู้ชมขอบคุณครับขอบคุณครับรีบๆมานะครับ
อ่าต่อไปนะคะ
ขายไปจนกว่าจะหมดนะครับ ศาลาว่าการ ศาลาว่าการ จังหวัดสมุทรปราการนะครับวันนี้สิบเจ็ด สิบเจ็ดมิถุนายนสองห้าหกเจ็ด ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณทุกท่านครับ เดี๋ยวพาไปคุณผู้ชมไปดูทางด้านนี้ยังดูคิวนะครับคุณผู้ชม ดูคิว โอ้โห ดูคิว คิวค่อนข้างยาวนะครับ คิวค่อนข้างยาวนะครับคุณผู้ชม โอ้โห ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณทุกท่านครับ